วันนี้ผมก็จะมารีวิวเซตกังฟูแพนด้าของแมคโดนัลล์นะครับทุกคน กี่ตัวก็มาดูกันเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเจ้านกกระเรียงก่อนนะครับ เอามาทีละตัวเลยนะทุกคน แล้วก็จะเป็นเจ้าตั๊กแตน ต่อไปก็จะเป็นไต้ลุงนะครับทุกคน โอ้โห ตัวร้ายของเราเท่มากนะครับ ตัวนี้ไต้ลุง เดี๋ยวเราขออนุญาตวางกล่องไว้ข้างล่างนะครับทุกคน นี่ครับ อาจจะเสียงดังไปนิดหน่อยก็ขออภัยนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเจ้าโปของเรานั่นเองนะครับทุกคน อาโป ต่อไปก็จะเป็นอสรพิษนะครับ นางอสรพิษ เนี่ย ต่อไปก็จะเป็นอาจารย์ชีฟูนะครับทุกคน อาจารย์ชีฟู เสียดายไม่มีอาจารย์อูเกนะครับทุกคน ต่อไปก็เป็นนางพยัคฆ์นะครับทุกคน ตัวต่อไปก็จะเป็นนางพยัคฆ์ งานของแมคโดนัลล์อันนี้ก็จะมีแบบว่าลูกเล่นให้ทุกตัวเลยนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นวานอนนะครับทุกคน ก็จะเป็นมีประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็มีประมาณ เดี๋ยวผมนับให้กี่ตัวนะครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะครับทุกคน แล้วเรามาดูโฉมหน้าของเจ้าแปดตัวนี้นะครับทุกคนว่าโฉมหน้าเป็นยังไงแล้วลูกเล่นยังไงก็รอรับชมได้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็แกะจากซองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็จะมาให้ดูโฉมหน้าของแต่ละตัวละครนะครับ เริ่มจากใต้ลุงของเรานะครับ ตัวลายภาคแรกโอ้โห อย่างเท่เลยนะครับทุกคน ตัวลายตัวนี้ผมอย่างชอบเลยครับ รู้สึกว่าเท่มาก แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเจ้าตั๊กแตนนะครับทุกคน แล้วก็จะเป็นอสรพิษ นางพยัคฆ์ อาโป วานอน แล้วก็อาจารย์ชีฟูนะครับทุกคน แล้วก็จะเป็นเจ้ากระเลียงนะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน แปดตัว ผมก็จะมาเล่นลูกเล่นของแต่ละตัวให้ทุกคนได้รับชมนะครับทุกคนว่าลูกเล่นของแต่ละตัวละครนะจะทำอะไรได้บ้างนะครับทุกคน แต่ว่าอาโปผมอาจจะว่าไม่สามารถทำให้ได้นะครับทุกคน เพราะว่าผมไม่มีฐาน เดี๋ยวผมถ้าเกิดผมมีฐานเนี่ยผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้รับชมนะครับทุกคน ตอนนี้เล่นตัวที่แบบว่าไม่ใช้ฐานไปก่อนนะครับทุกคน ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ซิกกระดูด ผมก็จะมารีวิวเจ้าอาโปตัวแรกนะครับทุกคน ก็จะเป็นรูปร่างก็จะเป็นแบบว่าสวยมากเลยนะครับทุกคน มีลูกเล่นก็คือแบบว่ากดปุ่มนี้แล้วก็จะมีเสียงนะครับทุกคน แต่ว่าผมไม่มีฐานเลยแบบว่าไม่ได้มันก็เลยแบบไม่มีเสียงนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมแบบซื้อฐานมาเปลี่ยนก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับทุกคน หรือว่าใครอยากให้ผมเอาแบบว่าทั้งหมดตัวละครทั้งหมดแบบพวกนี้ครับ มาสู้กันทุกคนก็ลองคอมเมนต์ได้นะทุกคน เพราะผมว่าคลิปต่อไปผมว่าจะเอามาสู้กันอยู่ครับทุกคน ทุกคนคิดว่าไงครับ อยากดูไหมครับทุกคน อยากดูว่าฝากกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยได้นะทุกคน นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับลูกเล่นของมัน รอดูแบบว่า อี พี หน้าได้เลยครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เรารีวิวพระเอกไปแล้วต่อไปเราก็จะมารีวิวตัวร้ายนะครับทุกคน ก็คือเจ้าไต้ลุงนั่นเองนะครับทุกคน ลูกเล่นก็จะเป็นหมุนแขนได้นะครับ แต่จะเสียงดังก๊อกแก๊กหน่อย ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช่หมุนแขนได้หรือเปล่า แต่ว่ามันหมุนได้นะครับทุกคน รูปร่างก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เป็นงานแมคโดนัลด์ทั้งหมดนะครับทุกคน นี่ครับ แล้วก็สามารถแบบว่ากดข้างหลังตรงนี้ครับทุกคน เหมือนมีที่กด แล้วก็แบบว่าเป็นท่าเตะได้นะครับทุกคน โอ้โห อย่างเฟี้ยวเลยนะครับทุกคน ดูครับ โอ้โห จัดท่าดีๆหน่อย ท่าเตะมา โอ้โห อย่างเฟี้ยวเลยครับทุกคน ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเอามาสู้กันก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับทุกคน ต่อไปผมก็จะมารีวิวของจะเป็นส่วนของเจ้าตั๊กแตนนะครับทุกคน รู้สึกว่าตัวนี้แบบก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ทำออกมาก็โอเคอยู่นะทุกคน สามารถขยับไอ้ขาได้ ขยับแขนได้นะทุกคน นี่ครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะมีลูกเล่นตรงข้างหลังนะครับทุกคน ถ้าเกิดตรงกดตรงนี้ปุ๊บ นี่ครับ นี่ แล้วกดตรงนี้มันก็จะแบบว่าอย่างนี้ครับ จะมากดให้ดูนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับส่วนของเจ้าตั๊กแตน รูปร่างลักษณะก็โอเค ถือว่าสวยใช้ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอามาสู้กันให้ทุกคนได้ดูนะครับ อี พี หน้าก็ลองคอมเมนต์ดูครับทุกคน ว่าอยากดูกันไหม ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์นะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในส่วนของเจ้าตั๊กแตนของเรา ต่อไปก็จะเป็นส่วนของเจ้าอสรพิษนะครับทุกคน นางอสรพิษนะครับทุกคน อันนี้ก็จะแบบว่าลูกเล่นก็คือแบบว่าเหมือนสามารถทำแบบตัวงอได้ หรือว่าทำแบบตรงๆก็ได้นะครับทุกคน แบบเหมือนดัด ดัดตัวได้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ครับ ก็กลายเป็นตรงๆแล้ว แล้วก็ดัดแบบงอๆเราก็ดัดได้นะครับทุกคน นี่ครับ แต่ว่าดัดได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน แต่ว่าไม่รู้มันตั้งยังไงนะทุกคน ผมก็ตั้งไม่เป็นเหมือนกัน ผมได้แต่อย่างนี้ลองดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวขอดัดก่อนนะครับทุกคน เหมือนจะไม่ได้นะทุกคน มันน่าจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน สามารถงอได้ สามารถดัดตรงๆก็ได้นะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน ในส่วนของเจ้าอสรพิษ เจ้างูของเรานั่นเองนะครับทุกคน ถือว่า อันนี้ถือว่าทำออกมาก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคน สวยมาก เหมือนของจริงเลยนะครับทุกคน หมายถึงว่าเหมือนตัวละครจริงๆนะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นส่วนของนางพยัคฆ์นะครับทุกคน รูปร่างก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคนแบบว่าสวยเลย สามารถแบบว่าขยับแขนได้ข้างนึง เอ้ยสองข้างนะครับทุกคน นี่ครับแบบเราตั้งท่าได้อะไรอย่างนี้ ถือว่าเฟี้ยวมากนะครับทุกคน นี่ครับข้างล่างหางก็จะเป็นประมาณนี้ ในบรรดาทั้งแปดตัวผมชอบนางพยัคฆ์ที่สุดแล้วครับทุกคน รู้ไหมทำไมครับ ดูครับทุกคน ไอ้กลไกของมันครับทุกคนก็คือกดลงไป โอ้โห อย่างเฟี้ยวครับทุกคน ดูใหม่นะทุกคน ก็คือกดลงไปนะครับทุกคน โอ้โห แล้วแบบตั้งได้แบบนี้ โอ้โห อย่างเท่ เท่เกิน ไว้ไว้ เอาใหม่นะทุกคน โอ้โห เท่จริงๆครับทุกคน นางพยัคฆ์ ผมชอบที่สุดในแปดตัวนะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน นางพยัคฆ์ของเรา ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้ากระเลียงนะครับทุกคน ก็จะเป็นแบบว่าขาผมก็จะงงๆหน่อยนะครับว่ามันตั้งยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าน่าจะตั้งแบบเมื่อกี้ผมก็น่าจะตั้งถูกนะครับทุกคน คือแบบกางออกอย่างนี้หรือเปล่า ให้มันแบบว่าตั้งได้ ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ถูกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หน้าตาก็โอเคครับ ดูได้ใช้ได้นะครับทุกคน นี่หางกระเลียง <laughs> นิดเดียวนะครับทุกคน กลไกก็จะแบบว่ามีสองปุ่มนะครับทุกคน ก็คือแบบว่าเหมือนขยับปีกนะครับทุกคน นี่คือแบบฟันไป ต่อไปก็ข้างนี้นะทุกคน เฮ้ย สวยแล้วทุกคน โอ้โห พังนะครับทุกคน สวยแล้ว ตอนแรกมันยังขยับได้อยู่เลย ผมทำอะไร เอ้ยนี่ทุกคน ได้แล้วครับทุกคน โอ้โห เมื่อกี้มันไม่ติด นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในส่วนของเจ้ากระเลียงน้อยเรา ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าวานอนของเรานะครับทุกคน ตัวนี้สามารถแบบว่าขยับขาไม่ได้นะครับ แต่ขยับมือทั้งสองข้างได้นะครับ นี่ครับ ทีนี้ผมเอาอันนี้ออกเลยครับ พลาสติก นี่สามารถ นี่ครับ เทตัวนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะทุกคน นี่หางก็สามารถขยับได้นะทุกคน จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน กลไกของเจ้าวานอนก็คือ นี่ อย่างเฟี้ยวอะครับทุกคน นี่ครับทุกคน โอ้โห ควงกระบอง ควงไม้ไผ่นะครับทุกคน อย่างเท่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ในส่วนของเจ้าวานอน ถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆนะครับทุกคน ถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอาจารย์ชิฟูของเรานะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอาจารย์ของห้านักรบมังกรนะทุกคนกำลังถือคัมภีร์มังกรอยู่ นี่ครับ ก็ถือว่าทำออกมาก็โอเคนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบกลไกสักเท่าไหร่ กลไกแบบตัวอื่นอย่างเท่เลยนะครับ ดูตัวนี้ไขลานนะครับทุกคน ไขลานเดิน นี่ครับทุกคน <laughs> โอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน แต่ก็โอเค พอเข้าใจได้นะครับทุกคน ก็ถือว่า ก็เข้าใจได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ งานเซตของแมคโดนัลด์ของกังฟูแพนด้านะครับทุกคน เฮ้ย ไปไหนล่ะ โอ้ย เนี่ยครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน งานอาจารย์ของอาจารย์ยิฟูของเรา ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับทุกคน ก็จะเป็นงานประมาณนี้นะครับ งานแมคโดนัลด์ของเซตกังฟูแพนด้านะครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ